สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศและอยู่ต่างประเทศครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด มาส่งมากำลังใจให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง จากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง ป๊าด ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่หลายๆ ท่านคอมเมนต์มาหรือมาเม้นช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ได้มาพูดมากล่าว ผมฟังแล้วผมดีใจประทับใจครับพี่น้อง ในสิ่งที่ท่านตอบรับมาและหลายท่านมีอุดมการณ์แนวทางความคิดเหมือนช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ได้ฟังได้อ่านแล้วมีความสุขหลาย ดีใจหลายๆ ท่านมีความคิดมีแนวทางมีอุดมการณ์ตรงกับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ซึ่งผมบอกเลยว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะมีมุมมองหรือการมองหลายๆ อย่างไม่ค่อยตรงกับช่องอื่นครับพี่น้อง ซึ่งแนวทางของช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือ พยายามจะนำเสนอข้อมูลดีๆ สิ่งดีๆ มุมมองดีๆ เพื่อให้ FC หลายๆ ท่านได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากหลายๆ ท่านหรือคนอื่นครับพี่น้อง หลายๆ ช่องครับพี่น้อง สิ่งที่ผมพยายามจะพูดเสมอและตั้งใจจะนำเสนอหลายๆ อย่างครับพี่น้อง ผมเห็น FC มาเม้นผมดีใจครับพี่น้อง เพราะว่าหลายท่านก็มุมมองเหมือนกัน สิ่งที่ผมจะพูดหรือผมพูดออกไป ผมพยายามจะนำเสนอข้อมูลของหล้าน้อย เพื่อเผยแพร่ หลักๆ เลยอยากเผยแพร่สิ่งดีๆ อยากพูดนำเสนอสิ่งดีๆ ของหล้าน้อย ให้ FC ที่ยังไม่รู้จักหล้าน้อย หรือคนที่อยู่ต่างประเทศหรือหลายๆ คนที่ยังไม่รู้จักคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนยังไง ผมพยายามจะทำตรงนี้ครับพี่น้อง พยายามจะนำเสนอตรงนี้ นำเสนอสิ่งที่ดี ให้คนอื่นที่เขายังไม่รู้จักตัวตนของหล้าน้อย ได้รู้จักแล้วได้มาหลงรักและเป็น FC หล้าน้อย แม้กระทั่งล่าสุดผมก็นำเสนอข้อมูลหล้าน้อยแล้วครับพี่น้อง และก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษจับมือกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง อันนี้คือความคิดอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าเป็นแนวทางความคิดมุมมองของคนคนหนึ่งที่อยากสนับสนุนหรือนำเสนอสิ่งข้อมูลที่ดีของจังหวัด เพื่อเผยแพร่ให้คนอื่นได้ยินได้ฟังได้รับชมครับพี่น้อง ที่แน่ๆ ครับพี่น้อง คือหยังครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ หนึ่ง พี่น้องลองคิดทบทวน หลายๆ ท่านไม่รู้จังหวัดศรีสะเกษดีเลย บางท่านเพิ่งมารู้จักจังหวัดศรีสะเกษจากหล้าน้อย จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละ แต่ทุกคนบอกว่า อ้าว จังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอมาเบิ่งคลิปล่าสุด สิ่งที่คนหลายท่านเม้นมาผมจน ฮะ เป็นสิ่งที่ผมฟังแล้วประทับใจ หลายๆ ท่านเม้นว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าอยากให้จังหวัดจับมือกับหล้าน้อยนำเสนอข้อมูลดีๆ เพราะอะไร เพราะช่วงหล้าน้อยปิดวง ฟังดีๆ นะครับพี่น้อง เพราะช่วงหล้าน้อยปิดวง FC หลายท่านมาเยี่ยมหล้าน้อย พอเยี่ยมหล้าน้อยเสร็จ แม่นบ่ ฟังดีๆ พอเยี่ยมหล้าน้อยแล้ว สิ่งที่เขาติดตามหล้าน้อยคือหยังครับพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวที่เขาเห็นพ่อเอกกับหล้าน้อยไปเที่ยว พอเขาเยี่ยมหล้าน้อยเสร็จ อ้าว นี่ไงที่หล้าน้อยไปเที่ยวเป็นยังไง คืองามแท้ อยากไปดู อยากไปชม แม่นบ่ครับพี่น้อง พอมาถึงหล้าน้อยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษให้ทุกคนได้ไปเที่ยว บางท่านยังไม่รู้เลยว่าจังหวัดศรีสะเกษมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง นี่ไง มันคือสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าหลายท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ มาหาหล้าน้อย มาเยี่ยมชม บางคนมาจังหวัดไกลมากนะ จังหวัดภาคเหนือ ภาคใต้ก็ดี สมมุติภาคตะวันออกอย่างเงี้ย เขามาภาคกลางมาเยี่ยมหล้าน้อย ตั้งใจมาหา มาเสร็จไม่รู้จะไปไหน แต่ถ้าเขามีโลเคชั่น หรือสถานที่ต่างๆ ที่หล้าน้อยเคยไปเที่ยวไปชม อ๋อ นี่ไงที่หล้าน้อยไปเที่ยว เฮ้า เสร็จจากนี้เราไปที่ตรงนั้นดีกว่า ที่หล้าน้อยไปเที่ยว สวยมาก ดูคลิปตลอด จำได้ว่าหล้าน้อยไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวผาหมอยแดง อย่างนี้ไง มันก็เป็นแนวทาง เอ้า มาหาน้องอุ๋งอิ๋งเสร็จแล้วมีท่องเที่ยวต่อ โอ้ย ผมฟังแล้วผมมีความสุข ซึ่งผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านคิดเหมือนกัน หลายๆ ท่านยังบอกว่า เฮ้ย อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาจับมือ พูดดีๆ นำเสนอ มีใครบ้างจะไม่อยากประชาสัมพันธ์จังหวัดตัวเอง ถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นผมคนหนึ่ง ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนลุยเต็มที่นะ เพราะนี่คือการสนับสนุนแนวทางหลายๆ อย่าง สนับสนุนจังหวัด ให้เขตชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด ได้มีแหล่งท่องเที่ยว ได้รู้จักคนที่เขามีทำงานแถวนั้น โซนนั้น แม่นบ่ครับพี่น้อง ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น สมมุติว่า อ้าว วันนี้หล้าน้อยจะมาถึงจังหวัดศรีสะเกษ เขาเดินทางมาก่อน ก่อนที่เช้าจะมาหาหล้าน้อย เขาก็ไปพัก นี่ไง คนทำรีสอร์ทได้รายได้เกิดขึ้น เพราะไปเที่ยว ไปที่จังหวัดศรีสะเกษ ไปที่อำเภอกันทรลักษ์ พักดู รอดูทะเลหมอก ผาหมอยแดง เสร็จแล้วตื่นเช้าดูเสร็จ มาหาหล้าน้อย หรือก่อนจะมาหาหล้าน้อยไปเที่ยวน้ำตกต่อ โอ้ นี่คือความสุดยอด แม่นบ่ครับ หลายๆ ท่านรู้จักจังหวัดศรีสะเกษในนามทุเรียนภูเขาไฟ ก่อนหน้านั้นผมบอกตรง ผมไปเรียนศรีสะเกษ ผมบ่กล้ากินเนี่ย อันนี้แบบพูดตรงๆ เลยนะ ทุเรียนอะไรวะ ทุเรียนศรีสะเกษ เงาะอะไร เงาะศรีสะเกษ ผมก็เป็นคนร้อยเอ็ดมาเรียนศรีสะเกษ ผมก็ไม่ค่อยกินนะ แล้วก็ไม่ได้รู้ถึงรสชาติอะไรหลายๆ อย่าง อันนี้พูดจากใจแบบพูดตรงๆ เลย ไปเล่นบ้านเพื่อนอยู่ที่กันทรลักษ์ เพื่อนเอามาให้กิน ผมยังถามทุเรียนปลูกได้หรือบ่ นี่ไง ผมก็ยังไม่รู้จักเงาะ ไม่รู้จักอะไร ก็ยังบ่ฮู้ว่าความอร่อยความรสชาติเป็นยังไง มีงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด ผมก็ยังไม่รู้ว่างานทุเรียน ผมก็ไม่ได้คิดมาก เพราะว่าเราไม่รู้จัก พอวันหนึ่งการประชาสัมพันธ์ การโปรโมทจัดงานขึ้น บึ้มบ้ามบึ้มบ้าม คนทั่วประเทศรวมถึงผม เริ่มเข้าใจ อ๋อ ทุเรียนภูเขาไฟ เงาะศรีสะเกษ นี่ไง สิ่งที่เกิดขึ้นไง ผลประโยชน์ที่เกิดจากการประชาสัมพันธ์มันมีผลกับรายได้กับเศรษฐกิจของจังหวัด คือการขายทุเรียนที่ดีขึ้น มาวันนี้ไง ถ้าเราประชาสัมพันธ์จับมือกับหล้าน้อยอีก ฮะ คนก็รู้จักน้ำตกหลายๆ ที่ แหล่งท่องเที่ยวหลายๆ ที่ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงที่ต้องทำ เพราะว่าเป็นฤดูฝนไง น้ำตกมาเลย น้ำป่าไหลหลาก ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว มีโอกาสแล้ว น้ำตกบวกกับทะเลหมอกนี่ บรรยากาศช่วงนี้เลย จากนี้ยาวจนไปถึงปลายฝนต้นหนาวอีก โอ้ รายได้เกิดขึ้นมหาศาลครับพี่น้อง การแหล่งท่องเที่ยว ถ้าเรารักจังหวัดศรีสะเกษ สนับสนุนจังหวัดศรีสะเกษ เรามาทำงานจังหวัดศรีสะเกษ เราสนับสนุนดีๆ โอ้ เกิดขึ้นกว่าที่หล้าน้อยจะไป คุยดีๆ สนับสนุนดีๆ ผมเชื่อเลยว่าทำดีแก่สังคม หล้าน้อยพร้อมที่จะทุ่มแรงกายแรงใจอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่หล้าน้อยหลายๆ ท่านเห็นเสมอ แม่นบ่ครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าพูดว่า โอ้ย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดเวอร์ไป ไม่เวอร์ครับพี่น้อง ใครไม่อยากทำ FC คนในจังหวัดมีรายได้เกิดขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ หลายท่านรู้จักจังหวัดอุบล ผาแต้ม แม่นบ่ครับพี่น้อง ผาแต้ม เอ้า มีใครบ้าง คนมีกี่คนบ้างที่รู้จักผาหมอยแดง เอ้า นี่ไง ทำไมไม่ทำให้รู้จักผาหมอยแดง ผาแต้มอย่างเงี้ย เหมือนจังหวัดอุบลเนี่ย รถทัวร์กี่คันที่มาจังหวัดอุบล เพราะรู้จักผาแต้ม ทำไมไม่ประชาสัมพันธ์มากๆ ให้คนรู้จักผาแต้มเหมือนกัน รถทัวร์ก็จะไปลงศรีสะเกษเหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่มันดีขึ้นกับสังคมสุดๆ เลย นี่ครับ ผมได้ฟัง ผมดีใจว่า เฮ้ย ต่อไปมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สุดๆ มาหาหล้าน้อย แล้วได้ไปเที่ยวท่องเที่ยว เงินรายได้เกิดขึ้น โอ้ สุดทุกอย่าง คุณดูนะ หล้าน้อยไปกินทุเรียน ทุเรียนที่สวนเป็นไงบ้าง โอ้ รายได้เกิดขึ้นมหาศาล นี่ไง สิ่งที่เกิดขึ้น คนเรานะ อยากจะพูด ผมอยากจะพูดตรงนี้แหละ อยากจะนำเสนอสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยไปอยู่ในหน่วยงาน แต่บางสิ่งบางอย่างเรามองเห็น แม่นบ่ครับพี่น้อง เราก็อยากจะพูด อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์สิ่งที่ดีให้เกิดแก่สังคม แก่ประเทศชาติ สิ่งที่ผมมองเห็นแล้ว โอ้ย ผมก็เห็นหลายท่านคิดแนวทางเดียวกัน ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แม่นบ่ครับพี่น้อง ต่อให้ไม่เกิดกับเราก็เกิดกับคนที่กำลังประกอบอาชีพให้เขาอยู่ได้ คนมีทุนเขาก็เดินทางมาเที่ยว เขาก็มีจับจ่ายซื้อของสิ่งที่เขาไม่เคยกิน อาหารป่าที่เขาไม่เคยแตะต้อง วันหนึ่งเขาก็ได้กินได้แตะต้อง ยกตัวอย่างง่ายๆ สตอเห็นไหม ปกติจะว่าเราสิไปขายไสนั่น ปกติเขาจะไปขายที่ไหนไม่รู้ หรือตลาดที่ไหนไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆ เห็นไหม เขาขนมาได้ขายให้แก่หล้าน้อยกับพ่อเอกแม่น้อย ถ้าคิดในมุมอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ศิลปินหรือดารา นั่นคือเขาขายให้นักท่องเที่ยว เห็นบ่ครับพี่น้อง เหมือนกัน ถ้านักท่องเที่ยวไปแล้วไปเจออาหารป่าสิ่งที่หลายท่าน อ้าว ภาคอีสานก็มีสตอขายเหรอ นี่ไง หลายๆ ท่านก็ยังไม่รู้เลย เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามันสิ่งนี้คนท่องเที่ยวก็ได้ซื้อขาย ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเหตุการณ์วันเนี้ย ชาวบ้านก็ได้ขายสตอ ชาวสวนก็ได้ขายสตอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันหมุนเวียนไปหมดเลย น้ำมันก็ได้ขาย ที่พักก็ได้มีคนมาเช่า ได้รายได้เกิดขึ้นหลายอย่าง ผลประโยชน์เกิดขึ้น ทางอ้อมและทางตรงเยอะแยะครับพี่น้อง นี่คือสิ่งดีๆ เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวครับพี่น้อง นี่คือสิ่งเล็กๆ ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาช่วยพูด มาช่วยประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ สวัสดีครับ